รีวิวเสียงพากย์ไทยซูเปอร์แมนเวอร์ชันเอ็มสรรเพชญ์ สรรเสริญนักข่าวมือถือ ตลอดเรื่องรู้สึกได้ว่าเอมพยายาม present ความแตกต่าง ระหว่างสองตัวตนมากเกินไปจนมีความฝืนที่เห็นได้อย่างชัดเจน ตอนพูดบทคลาร์กเคนต์ก็ใช้เสียงปกติ ฟังแล้วลื่นหู แต่แต่แต่พอเป็นซูเปอร์แมนเท่านั้นแหละ เสียงกลับมีความเก๊กจนไม่เป็นธรรมชาติ และโดดออกจากนักพากย์คนอื่นอย่างชัดเจน คือบทคลาร์กเคนต์นี่โอเคมากนะ แต่พอเป็นเสียงของซูเปอร์แมนอะเสียง balance มันไม่คงที่ อย่างบางช่วงเสียงซูเปอร์แมนไม่สม่ำเสมอ ถ้าให้นึกถึงภาพออกก็ลองนึกถึงภาพเวลาเก๊กเสียงเล่นกับเพื่อนๆ แต่ควบคุมเสียงลำบากเพราะไม่ใช่น้ำเสียงที่แท้จริง เลยทำให้มีหลายช่วงที่ฟังเสียงแล้วดูจั๊กจี้ คืออยากให้คนดูรู้สึกเท่ แต่มันกลับกลายเป็นดูตลกนิดหน่อย เสียงโดด เสียงเหิน และไอเสียงพวกนี้ที่สำคัญดันมาโผล่ในฉากสำคัญ มันเลยกลายเป็นภาพจำชวนขำไง โดยรวมนะเสียงตอนพากย์เป็นคลาร์กเคนต์คือโอเคคือดีมาก มีความเป็นธรรมชาติสุดๆ แต่แต่แต่พอมาเป็นซูเปอร์แมนเท่านั้นแหละ เสียงที่เก๊กมันทำให้ดูไม่เนียน บางฉากกลายเป็นตลกจนไม่น่าเชื่อ แล้วฟังยากด้วย ส่วนด้านตัวละครอื่นตัวประกอบดีหมด โดยเฉพาะคุณออมแอมที่เกิดมาเพื่อพากย์เสียงของลุอิสเลน ใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูซูเปอร์แมนฉายแล้ววันนี้ สรรเสริญนักข่าวมือถือ